ผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยา นายกเหล่ากาชาดอยุธยาลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มเปราะบางตามโครงการกำลังใจกาชาดมอบให้กลุ่มเปราะบาง ณ พื้นที่วังน้อยอยุธยา วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 เวลา 15.00 น. ที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนางวัชราภรณ์ รุ่งสาคร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายอธิพงษ์ มณีแก้ว นายอำเภอวังน้อย และสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาธารณสุขอำเภอวังน้อย กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม. และผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มเปราะบาง จำนวนทั้งสิ้น 3 รายในเขตพื้นที่อำเภอวังน้อย นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดเผยว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่รวมทั้งสอบถามปัญหาอุปสรรคและความต้องการในการดำรงชีพ ด้านการศึกษาให้แก่เยาวชนและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้ได้สอบถามสภาพชีวิตความเป็นอยู่ สภาพปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการ เพื่อนำมากำหนดเป็นแนวทางในการสงเคราะห์ ช่วยเหลือเยียวยาและบูรณาการให้ความช่วยเหลือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนให้คำแนะนำด้านสุขภาพการดำรงชีวิตการดูแลกลุ่มเปราะบางในครอบครัวรวมถึงพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ ในการนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมมือกับเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และหน่วยงานอื่นๆ ได้ร่วมกันมอบบ้านที่ซ่อมแซมปรับปรุง รวมทั้งดูแลสวัสดิการกลุ่มเปราะบาง ทำบัตรผู้พิการมอบเงินช่วยเหลือและเครื่องใช้ให้ในเบื้องต้น ข่าวประชาสัมพันธ์อยุธยา BC News รายงาน